ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ตนเองรู้ดีที่สุด และในยามที่ตนเองสุข คนอื่นอาจจะเข้ามาเยอะ เพราะทุกคนอยากมีสุข แต่พอเราทุกข์ ก็มีไม่กี่คนที่จะอยู่เคียงข้าง เพราะคนส่วนใหญ่ก็รักสุข เกลียดทุกข์ ดังนั้นความทุกข์นี่แหละ ที่จะกรองมิตรแท้ให้กับเรา ก็อย่าไปใส่ใจคนที่ไม่ใช่ ปล่อยให้คำพูดมันผ่านไป เอาเวลามาใส่ใจกับมิตรแท้ หรือเอาเวลามาดูแลใจตนเองดีกว่า แต่หากว่ามีทุกข์แล้วไม่เหลือใคร ก็ยิ่งดี เราจะได้มีตัวเราคนเดียว ที่ต้องรักและเอาใจใส่อยู่คนเดียว ดูแลและบริหารชีวิตได้ง่ายขึ้นอีก ตนเตือนตน เห็นทุกข์เห็นธรรม สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
จบแล้วที่สร้างกันมาพังในพริบตาหมดแรงจะหายใจ